สารพัด
เร็วเร็วเร็วมาเร็วม่วงมาเร็วม่วง
ไปเลยจ้า
อะไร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 
เอ้า
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
อุ้ย
เหี้ยจรวดเดินดี
เอ้ยมีใครใครใครมีที่ซ่อมมั่งในแก๊งเราใครมีที่ซ่อมมั่ง
มึงเห็น
มีที่ซ่อมปะแก๊ง
มึงเห็นเทคนิคข้างหลังไหมมันถอดเสื้อต่อหน้าล่อแม่งดีไหม
ไหนวะ
นี่นี่นี่ไอ้คนข้างหลังนี่ไอ้คนข้างหลัง
ไหนเอาดิ บอกมาเลยถอดถอดเสื้อก่อนนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงถอดเสื้อต่อหน้าไม่ใช่เหรอ
เอามันถีบรถถีบรถ
ไอ้เหี้ยช่างแม่งเลยสัตว์เสียเวลาเปล่า
เหี้ยไปโคตรไว
เหี้ยตีนใส่เกียร์มาเลยแม่เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเข้าข้างหลัง
เดี๋ยวครับ
ไอไอไอเอาฝีมือมาอยู่กูคนหนึ่งดิ
เอ้ยไปด้วยกันนี่แหละไปกันหมดเลยเนี่ย แก๊งแก๊งม่วงไปแก๊งม่วง
เฮ้ยมึง
แก๊งม่วงไปให้แก๊งม่วงไปให้หมดเลยแก๊งม่วงอ่ะ
ไป
โอ้ยมันเยอะจังวะ
กูว่าเยอะอยู่นะ
เหมือน
แก๊งซอยแบด
เหมือนมันไม่รู้เลย
แก๊งซอยแบด
เหมือนเราไม่เหมือนเหมือนมันไม่รู้เลยว่าเราไปหลังมันเหมือนเหมือนมันไม่รู้เลย
<coughs>
แม่งเราขับกันมาเป็นสิบเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูจอดงี้ไอ้เขียวออกไงวะ
เอ้าชนแค่นี้พังเลย
เจ้าทางนี้เลยเหรอ ไป
พังแม่ง
เอาก็เอาลุย
ไปเราเป็นโจรเราเป็นโจร อุ้ยไอ้เกมแม่งรู้
เอา
โอ้โห
นู่นเหรอ
โอ้ย
โอ้แม่งรู้แม่งเต็มซอยเลยฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
แม่งรู้เต็มซอยเลย
กลัวไปหาล่านอกโรงเรียนดีกว่ามั้งโม่งแล้วเนี่ย
เออไม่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 มึงมีที่ซ่อมไหมมีที่ซ่อมไหมซ่อมแลมโบกันมึงมีที่ซ่อมไหม
กูไม่มีเหี้ยกูซ่อมบักเทาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเช็คว่าก่อน
อ๋อสารพัดมาสารพัดมา
เราเอ้า เราอยู่เราอยู่ไหนกันเนี่ย
สารพัดมา สารพัดมานะ
ว่าใช่แล้วป่ะ
เราเราเข้าข้างหลัง
เราเราโดนเราโดนเล่นแล้ววอลแม่งหายไปเยอะเลยวอวอในวอ
เราโดนแล้ววะ
เราโดนด้านหน้าเราโดน
เฮ้ยไปเข้าเลย
มันมี
ครับผมดู
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
วิ่งไม่ไวว่ะ
เข้าเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย อันนี้กูจะตีแล้วไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่ไหวแล้วไอสัตว์กูเซียน
<laughs>
ไปเร็วไปเร็วได้อยู่เพื่อนเราไหวเพื่อนเราไหวอยู่เพื่อนเราไหวอยู่ไปเร็วไปช่วยเพื่อน
ไปเลยจ้า
สารพัดไอ้เหี้ย
สารพัดก็ไปดิรัวแล้ว เพื่อนเราเพื่อนเรายังยื้ออยู่เพื่อนเรายังยื้ออยู่เร็วเร็ว
สารพัดมีตัวนะ
เร็วเร็วเร็วมาเร็วมองมาเร็วมอง
ไปเลยจ้า
ไอ้บ้า
ว่าแดงเต็มสูง
ไปเลยพี่รอเหี้ยอะไรล่ะ
ไปแล้วจ้า
เออ
ไปแล้วโอ้ย โอ้ โหอีโมใส่ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ู
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิฮัลโหลอย่าลุมดิฮัลโหล